ปิ๊งปิ๊งสวัสดีค่ะพ่อแม่ มาพบกับช่วง
จริง
บ่ายสองอีบ่ายสามแล้ว ตอนนี้เราก็ได้ทำการพักเบรกนะคะ ความจริงพักเบรกแต่ตอนเที่ยงแต่เราบ่ได้ถ่ายคลิป ขึ้นไปนอนอยู่เทิงห้องนะคะ แต่ตอนนี้เราพักเบรกอยู่
เขาเจ้าพักจักโมงจักนาที
ยังไม่รู้
สิบ
อืม
นี่ห้านาทีก็ต้องไป อีกห้านาที อีกเจ็ดนาที
นี่ แล้วก็มีไม่รู้นะคะบ่แซ่บค่ะเดี๋ยวน้ำ
ทำไมคะ
ผู้ให้ผู้ให้
แข็งใส่ได้บ่
ฮะ
เอาน้ำแข็งมาใส่ไม่รู้
บ่ได้
เห็นแล้วบ่
มันร้อนแหม
หรือยังบ่เห็นยังบ่เห็น
อีมันเศร้าแล้วเดะล่ะ
เอาวันเถอะจะบายไป
แล้วก็มีขนมจีบนะคะพ่อแม่
เบิดไป
แต่หากกินเบิดแล้ว
เบิดแล้ว
ทานบ่ใส่น้ำจิ้มมาแซ่บจะใส่ไง
น้ำตาล
ไปซื้อขนมจีบเซเว่นมากินปะ ติดลมอยู่เดี๋ยวนี้
บ่มีตัง
เขาได้สวมเป็น
มันร้อนคักร้อนแน่
ว่าเขา ก็ว่าสิเผา
มื้อนี้เราก็ได้เรียนเกี่ยวเกี่ยวกับ การสอนรำทำนอง
ดนตรี
เต้ยเกี้ยว แล้วก็รู้จัก อ่า เกี่ยวกับเรื่องดนตรีนะคะ
แหมมึงเอ้ยรอแต่ผู้ถ่ายห่ามึงหน้ากูบ่แม่นติ
แล้วก็สอนการเต้ยพม่า เต้ยเกี้ยวนะคะ แล้วก็สอนรำหยังเกาะ ตังหวาย
อังวาย
ตังหวายนะคะวันนี้
ลำเพลิน
แม่นลำเพลินมื้อนี้ แล้วก็เกี่ยวกับดนตรีนะคะพ่อแม่
กุหลาบละเด้อ
อ้าวร้อนว่ะ
เบื่อโซฟาไปเที่ยวหน้าบ้างก็ได้ ฉันนั่งโหดเนาะ
อีหลีกินจั่งซี้มันจั่งบ่เผ็ด บ่ จั่งบ่ร้อนเดะ เขาเจ้าเอาหยังมาใส่อะ
กาแฟ
กับน้ำตาล
มันต้องเพิ่มหวานอีก
มันอร่อยไหม
แต่พี่ไม่ชอบกินมัน
อันนี้แซ่บบ่
มันก็เพิ่มความมันครับ
มันความมันซื่อซื่อ
มันสิมันส่ำใส่นมครีมเทียมนมอิหยัง
บ่ละ
ถ่ายด้วยได้ไหมอายถ่ายคลิปให้ได้ไหมพูดด้วยนะ
แล้ววันนี้เจ้าก็อยู่ไทย
สวัสดีครับ
อาจจะยัง
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
พักเบรกกัน
นี้อยู่กับ
เพิ่นน่ะให้อยู่ประมาณสิบสิบสิบนาทีนะคะ
แอดมิน ชื่อแมน
แล้วก็
ตอนนี้เรากำลังพักเบรกนะคะสิบนาที
อยากกินขนมจีบ
แต่เอามีบ่อายเอาไปไปเอาอีก เอาบ่เอาเผื่อกันไหม แก้มเอาไหม
ไม่เอา
เอาอีกดิ
ไอ้แหลมฝากเอาอันครีมเทียมมาแน่น่ะมันร้อนหลายค่ะพ่อแม่แต่หากอยากจะบอกว่ามันอาหารมื้อเช้าน่ะ อร่อยแซ่บอีหลีแบบตื่นเช้ามามากินนี่นะโคตรอร่อยเลยค่ะพ่อแม่ มันคือผัดอิหยังปลา ปลาสามรสหรือเปล่า โคตรแซ่บเลย โซฟาไปเถียงนาบ้างก็ได้ อะไร
ไปเอาขนมจีบ
ไม่เอา
ไม่กินแล้วเหรอ
ไม่เอาแล้ว
ไม่ให้กินด้วยนะ
ไม่กินค่ะ
กินด้วยนะ
อุ้ยฉันไม่ชอบซอสเนี่ย
เอาก็ไม่ต้องฉันไม่ได้ใส่เลยนะเนี่ย
นี่ไงซอส
เอ้าเขาใส่ให้กะทิจำอยู่นี่ไหม
ไม่เอา เลยอะ
ทำดีๆ เป็นดารานะ
กินไหม
ตูด
แอดมิน แอดมิน
Thank you
อ๋อ
โอ้น้ำตาลมันไหลที่หยังคอยบอกเอาแต่อันเนี้ย
ไปเพิ่นมีกาแฟให้กับไมโลไปบอกเพิ่นว่าบ่เอากาแฟได้บ่อยากกินไหมอยากกินโอวัลติน
นี่ใครเนี่ย
แต่เพิ่นบ่มีโอวัลตินมีแต่ไมโล
ใครมาเนี่ย
อ่ะไป
แก้มเนาะแรกแรกแรกเสียงสูง
คุณครูคะสวัสดีหน่อยสวัสดีค่ะ
หลังหลังไปต่ำ
โอ้ยมันอันนี้นะ
ไปพูด แล้วคือว่าใส่กระเทียม
ครูน่ารักมาก
เหนื่อยว่าตอนเนี้ย
หืม
แก้มเขาพอ
หลายรูป
สิไปใส่บ่เนี่ยมาแรง
น้ำมันเนี่ย
นอนครับ
ว่างแพน
นอนค่ะ สรุปก็ได้ไม่รู้ ใส่ Coffee Mate
เราจะไปต่อค่อย
ใช่ไหม
แม่น
เอาอันนี้ใส่ครับว่า
เจ้าของห้อง
เขาบอกว่าใส่ให้มันแบบครีม
แก้มใส่อะไร
ครีมครีม
เอามานี่ไออ๋อไปลงหลัง อันนี้ใส่อะไรคะ
ใส่อหย่างเนี่ยครับ
สวัสดีช่อง
ได้เอ๋สวัสดีช่องหนูเองแล้วก็สวัสดีช่องพี่แฮมแพงนะคะเตรงเลงเต้งเลงเตง
น้องแก้ม เพื่อนสิแซงเขาแล้วเนาะ เพื่อนของกระเทศ
เออแต่ว่าถึงเราบ่ต้องใส่นั่นดิ นี่ไง
คือบ้า
มันบ่บ่อันนี้มันเป็นซอสอันนี้ มันบ่เข้ากัน
ทำไมจะไม่เข้า นี่มาเถอะมาถ้าเบิ่ง
แก้มเอาไหม
อืม
โอ้
เอามาพี่ดีกว่า
เอาไหมพี่
พี่ไม่ชอบกินกระเทียมพี่จะเขี่ยออก
นี่นะคะ
เส้นนี้เราแซ่บหมดเลย ถ้าใส่น้ำตาลนี่แซ่บกว่านี้
บ่ได้กินน้ำจิ้ม
เป็นอย่าง
ค่ะหนูจะใส่น้ำตาลอีกหน่อยหนึ่ง
อืมขนมจีบแซ่บ
เพราะ เพราะว่าเราจะเป็นคนหุ่นดีนะคะพ่อให้แม่
ตอนนี้เราเรียนวิชากับครูบิ๊กนะคะ ตั้งแต่มื้อเช้าแล้วเนาะ
แม่น
แล้วก็มีอาจารย์จากม
แม่นครับ
สารคามนั่น
มส มาสอนดนตรีพร้อม
สารคาม
นั่นนักดนตรีมือใหม่
น นครพนมเนาะ
อืมเขาเจ้าชมหนูด้วยนะคะว่า นี่ล่ะ นักดนตรี
อืม
นักดนตรีวะเนี่ยว่าจั่งซี้
เล่นเป็นงั้นเรียนเปียโนเป็น
บ่
นั่นคือกีตาร์เป็นเลยอืมเป็นอย่างหัวแบบว่าเอาเอาสองโน้ตนะแม่น่ะครับปึ้งปึ้งเหมือนเพื่อน <laughs> ค่อยกดให้มันเป็นสองห้องกันไหม
เอาสองจังหวะ
ให้มันเป็นสองห้องนะ
ดูนี่ใครอะ
บ่แม่นนะ
เออหัวหน้าทีมฉันได้หัน
พี่คิดมาตลอดว่าอันนี้มันคือที่คุณไม่ใช่หรอ
อันนี้คือวิทยากรเพิ่นว่าหนูเป็นนักดนตรีหรือเปล่า
อืม
เฮ้ยบ่แม่นค่ะ แต่เคยเป็นเคยเป็น
แม่มนเก็บลูกด้วยนะคะ
เพิ่นก็ว่าพี่คือกันว่าเป็นตลกหรือเปล่า
แต่ก่อนนี่หนูเป็นอันนี้นะคะพ่อแม่ เคยเล่นอันนี้
เมโลเดียน
ดุริยางค์
แซ่บบ่เหียน
เพิ่นเล่นเมโลเดียน
คีย์บอร์ด ฉันเล่นคีย์บอร์ด
เมโลเดียนเป่าปากเพิ่นเล่น
มันควรกินตอนเช้าบ่อันนี้
แม่นเราไม่กินตอน
มันควรกินตอนเช้าเนาะ
เรียนเมโลเดียน
บ่ายครับ
เออตอนเช้าเขากินแต่ขนมปัง
นะคะ แต่วันนี้พ่อขึ้นมามอต้นมาเล่นคีย์บอร์ด
พรุ่งนี้ต้องตื่นมากินขนมปังนะจ๊ะ
ตื่นมากินแล้วก็
แต่หัดเล่นหยังบ่
ต้องตื่นมาปิ้ง
กลับไปนอนต่อ
บ่เก่งปานใดแหมค่ะก็
ขนมปังแมน
feel เล่น
เจ้าเฮ็ดเด้อ
อะ
เมโลเดียนนะคะพ่อแม่
จ้ะกรุณาแกะนะจะด้วย
เอ้า
มันแกะไม่ได้อะ
อือ
Thank you
อืม
หน้าปกอ่าค่ะ เดี๋ยวหนูปิดคลิปก่อนนะคะพ่อแม่ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย บ๊ายบายบ๊ายบาย
เอาก็หอดแปดไว้แถวนั่งตั้งไทย
เอาปิดก่อนเขา
อะไรปีก่อนเฮา
บ๊ายบาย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 .